สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในช่วงกสร.อยุธยา News เข้าถึงพึ่งได้ร่วมแก้ไขปัญหาแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ยังคงเน้นย้ำในการดูแลตัวเองของทุกท่านในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างต่อเนื่องนะคะ และในสัปดาห์นี้ยังได้รวบรวมประเด็นข่าวที่น่าสนใจมาให้รับชมกันค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการการแรงงาน ศึกษาดูงานเกี่ยวกับปัญหาแรงงานภาคการส่งออก เพื่อรับฟังปัญหาผลกระทบจากโควิด -19 เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายชัยวัฒน์ อังคาสาย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการการแรงงาน นำโดยนายสุเทพ อู่อ้น ประธานกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร ในการศึกษาดูงานเกี่ยวกับปัญหาแรงงานภาคการส่งออก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลสิงหนาท อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การลงพื้นที่ของคณะกรรมการธิการครั้งนี้ เพื่อรับฟังปัญหาผลกระทบและรวบรวมข้อมูลข้อคิดเห็นของผู้ใช้แรงงาน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อันนำไปสู่การกำหนดแนวทางการแก้ปัญหาแรงงานภาคการส่งออก ทั้งนี้ นายชัยวัฒน์ อังคาสาย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดเผยว่าสภาพการจ้างงานของแรงงานนอกระบบ ในกลุ่มแรงงานภาคเกษตรในพื้นที่อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยส่วนใหญ่เป็นการจ้างงานแบบทำของ เช่น การตัดแต่งพืชผักและบรรจุ ในส่วนของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ส่งเสริมความรู้ด้านความปลอดภัยให้แก่แรงงานภาคเกษตร เช่นการป้องกันอันตรายจากสารเคมีฆ่าวัชพืช หรือศัตรูพืชเป็นต้น สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมมอบถุงยังชีพและสุขาเคลื่อนที่ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วม อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางทิวันรัตน์ อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นำถุงยังชีพและสุขาเคลื่อนที่มามอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วม รวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ ณ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้ นายชัยวัฒน์อังคาสายสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้การต้อนรับและร่วมมอบสิ่งของให้การช่วยเหลือ โดยมีนายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอผักไห่เป็นผู้แทนในการรับมอบ จากนั้นได้นำสิ่งของไปมอบให้กับวัดโคกทอง เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขับเคลื่อนแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก เปิดเวทีสนทนาหารือแนวทางสร้างสรรค์สัมพันธ์แรงงาน กับผู้นำสหภาพแรงงานอยุธยา ภายใต้หลักคิด รักษาระบบทวิภาคีไม่มีข้อพิพาทแรงงาน เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายชัยวัฒน์อังคาสายสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสุทธดาสิงห์ทวม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยประธานสหภาพแรงงานจำนวน 9 สหภาพ ได้แก่ สหภาพแรงงานโคโคคุประเทศไทย สหภาพแรงงาน S1 ประเทศไทย สหภาพแรงงาน F-Tech ประเทศไทย สหภาพแรงงานโคเช่อลูมิเนียมแห่งประเทศไทย สหภาพแรงงานเบสเทคแห่งประเทศไทย สหภาพแรงงานเอเชียนพาร์ทแมนูแฟคเจอริงแห่งประเทศไทย สหภาพแรงงานยานยนต์ฮอนด้าแห่งประเทศไทย สหภาพแรงงานมาเลแบร์ไทยแลนด์ และสหภาพแรงงานท่อยาง ITTC ได้พบปะหารือสนทนาแนวทางสร้างสรรค์สัมพันธ์แรงงาน ภายใต้หลักคิดรักษาระบบทวิภาคีไม่มีข้อพิพาทแรงงาน ร่วมแสดงความคิดเห็นและให้ความร่วมมือแนวทางของหลักคิดการใช้ระบบทวิภาคี ภายใต้หลักสุจริตใจในการร่วมกันแก้ไขปัญหา และเสริมสร้างแรงงานสัมพันธ์ในสถานประกอบกิจการของตน เพื่อความสงบสุขและความมั่นคงในการทำงาน ทั้งนี้การดำเนินการในกลยุทธ์รักษาระบบทวิภาคีไม่มีข้อพิพาทแรงงานนี้ ได้กำหนดพบปะหารือกับนายจ้าง เจ้าหน้าที่การบุคคล เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ที่จะต้องสร้างความเข้าใจ และนำไปสู่การทำข้อตกลงร่วมกันสองฝ่าย ทั้งนายจ้าง ลูกจ้าง และองค์กร ให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมต่อไป
สวัสดีครับผมในส่วนของผู้แทนลูกจ้างนะครับประธานสหภาพแรงงานนะครับ ก็เข้ามาประชุมกับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในเรื่องของการสร้างแรงงานสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างการอยู่ในสถานประกอบการนะครับ ในการทำงานเชิงรุกของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในครั้งนี้นะครับทางผู้แทน ของสหภาพแรงงานเราก็เห็นดีด้วยนะครับที่จะ นำหลักการในการทำงานเชิงรุกเพื่อให้เกิดแรงงานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างที่จะอยู่ในสถานประกอบการ ร่วมกันอย่าง มีความสุขนะครับ ครับซึ่งหลักการนี้ก็เป็นเจตนารมณ์ของสหภาพแรงงานต่างๆที่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเพื่อ พัฒนาหรือการเจรจาต่อรองข้อเรียกร้องต่างๆบรรลุเป้าหมาย เสร็จสิ้นโดยใช้ระบบทวิภาคีนะครับภายในนะครับทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้เป็นอย่างดีนะครับ ทางผู้แทนสหภาพแรงงานนะครับของพวกเราทุกคนก็พร้อมจะสนับสนุนกับ ทางสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับในครั้งนี้และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับขอบคุณมากครับ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 9/2564 เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2564 เวลา 13:30 น.นายชัยวัฒน์ อังคาสาย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เข้าร่วมประชุม รับมอบนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เนื่องจากที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางสาวอัมพันธ์ ทุววิทย์ ที่ได้มามอบนโยบายการทำงานแก่หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในส่วนภูมิภาค ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีประเด็นพิจารณาเกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด การบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายในและภายนอกสังกัดกระทรวงแรงงาน พี่น้องชาวแรงงานทุกท่านคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของเราด้วยนะคะ และก็ยังคงเน้นย้ำในการดูแลตัวเองของทุกท่าน ตามมาตรการ DMHTT เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน